สวัสดีครับ บริษัท Rarkar.com จะมาสาธิตการใช้ฟังก์ชัน ID Card Copy ของเครื่องมัลติฟังก์ชันขนาดเล็กจาก KYOCERA ครับ โดยเรากดที่ปุ่มฟังก์ชัน ID Card Copy นะครับ จากนั้นเปิดฝาขึ้นมา จะมีตำแหน่งให้เราวาง ID Card นะครับ อยู่ด้านบน ปิดฝาครับ กด Start หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อการสแกนหน้าแรก และเมื่อสแกนหน้าแรกเสร็จ เราก็จะสแกนหน้าต่อไปและหลังนะครับโดยการเปิดฝาขึ้นมาในตำแหน่งเดิมครับ กด Start อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทำการสแกนด้านหลัง และตัวเครื่องจะทำการพิมพ์ออกมาให้นะครับ ก็จะได้งานออกมาตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ